สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพามาลงหนอง เฮาบ่ได้หาปลาเดะ เฮาสิมาเก็บผัก ผักที่ว่าเฮาบ่ได้ปลูกเองหั้นนะ หลังจากเลิกงานมานะครับ ช่วงนี้หนุ่มน้อยสารคามก็บ่มีโอนะครับ เลิกงานมาตีห้าก็มาหาอยู่หากิน หากินผัก อู้ เบิ่งพี่น้อง ทางเข้ามีแต่หญ้าเลยนะครับ หนุ่มน้อยสารคามก็ใส่เกิบบูทมาอยู่ เบิ่ง อู้ อันนี้สิเป็นดงผักบุ้ง มื้อนั้นหนุ่มน้อยสารคามมาไต่หอย เห็นมันหลายแล้วก็มันงามพร้อม มื้อนี้เลิกงานมาก็เลยมาเก็บเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงน้อยๆนะครับ หรือหกโมงยี่สิบ เอามาครับพี่น้อง ไปกันเลยครับ นี่ครับผม อันนี้สิเป็นป่าผักบุ้งเลยนะครับ เบิ่ง อู้หู มีแต่ยอดงามๆเลย เอามาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ หนุ่มโรงงานหลังจากเลิกงานมา มื้อนี้บ่ได้หาปลา มาหากินผัก หนุ่มน้อยสารคามก็คิดอยากผัดผักบุ้งแซ่บๆใส่น้ำมันหอย คือสิจวดจ๊าดคักขนาด เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งป่าผักบุ้งก่อน เฮาจั่งเก็บนะครับพี่น้อง เบิ่ง มีแต่ยอดงามๆอวบๆเลย อันนี้สิเป็นเดิ่นใหญ่อยู่เนาะครับ นี่ครับ อยู่ข้างๆอ่าง มันสิเป็นแหลมพอดีเลยนะครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกับหอหนุ่มน้อยสารคาม อู้ เบิ่ง มีแต่ยอดงามๆ เขาเจ้าก็บ่ทันได้มาเก็บ มื้อนั้นหนุ่มน้อยสารคามก็เห็น ก็เลยมาเก็บมื้อนี้เลยนะครับ เบิ่ง อู้ ยอดอวบๆเลย พี่น้องท่านใดอยากมาเก็บก็ทักมาหาหนุ่มน้อยสารคามได้นะครับ ว่าอยู่หม่องใด นี่ครับ เบิ่ง เฮาก็ค่อยๆเก็บไปเลยนะครับ เฮาก็หาเลือกเอาแต่ยอดงามๆพี่น้อง ผักบุ้งกินแล้วสายตาดี มีประโยชน์นะ เฮ็ดได้หลายเมนูนะครับ พี่น้องอยากเอาไปลวกกับป่นกับแจ่วก็ได้ ไปผัดก็ได้ กินกับตำบักหุ่งแซ่บคัก เก็บไปเก็บมาเกือบเต็มถุงแล้วครับ เบิ่ง <laughs> หนุ่มน้อยสารคามก็เอามาถุงใหญ่หนึ่งอยู่นะครับ นี่ครับผม ป๊าด มันก็ถือว่าได้หลายอยู่นะครับ ถ้าแม่นเต็มถุงนี่ เอามาครับ เก็บไปเรื่อยๆเลย เอาแต่ยอดงามๆอวบๆเลยนะครับ เฮ้ย เก็บไปเก็บมาก็สิเริ่มเต็มถุงแล้วพี่น้องครับผม ช่วงนี้เฮาก็สิยัดเอาจักหน่อยนะครับ นี่ครับผม มีแต่ยอดงามๆเลย เบิ่งพี่น้อง ถุง อันนี้ก็เป็นถุงใหญ่เติบอยู่นะครับ หนุ่มน้อยสารคามก็เอามาถุงเดียว มื้อนี้ก็ได้หลายอยู่นะครับ ผักบุ้ง มาครับพี่น้อง บัดนี้เฮาสิมาผัดเลยนะครับ หนุ่มน้อยสารคามสิใส่กระเทียมแล้วก็บักพริกก่อนเลยครับ เคี่ยวให้มันหอมก่อน ตามด้วยผักบุ้งลงไปเลย นี่ครับผม ใส่ลงไปเลย เต็มๆเลยมื้อนี้ ผัดอยู่หลังห้องก็ยังเก่ามื้อนี้ บรรยากาศดีคัก เต็มกระทะเลยมื้อนี้ <laughs> มาครับ บัดนี้ใส่น้ำตาลลงไปเลย เพิ่มความหวานจักหน่อย เวลามันยุบมันก็สิน้อยเองนะครับ ประมาณตอนนี้มันก็หลายอยู่ แล้วก็ซอสฝาเขียวใส่ลงไปเลย หนุ่มน้อยสารคามสิเป็นคนมักหามักเฮ็ดเด้อครับพี่น้อง อันใดที่ว่าเฮาไปหาแล้วมาเฮ็ดกินมันสิแซ่บคักขนาด เมนูนี้หนุ่มน้อยสารคามบ่ได้กินโดนแล้วนะครับ แล้วก็ซอสหอยใส่ลงไปเลย คนๆเลยนะครับพี่น้อง ซอสหอยมันสิเฮ็ดให้มีความหอม ความนัวเลยนะครับ ตามด้วยผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายคือหยังเขาเจ้าว่าล่ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยนะครับ มื้อนี้ก็แซ่บนัวคือเก่านะครับ ผัดผักบุ้งไฟแดงอยู่หลังห้อง สูตรหนุ่มน้อยสารคาม มื้อนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่าบ่ตกบ่แดด ส่วนมากเวลาไปเฮ็ดงานมันสิตกเด้พี่น้อง เมนูนี้จำได้ บ่ได้กินโดนแล้วนะพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า เอามาครับ พี่น้องท่านใดที่มากินนำหนุ่มน้อยสารคามก็มาเด้อ นี่ครับ มื้อนี้ก็แซ่บคักเนาะครับ บ่ได้กินโดน ผัดแล้วแล้วมันก็สิยุบเหลือส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ตอนแรกเฮาใส่มันก็หลายอยู่ มาครับ บัดนี้พร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ ผัดผักบุ้งไฟแดงสูตรหนุ่มน้อยสารคาม แซ่บนัวคัก